วิธีการติดกระดาษเขียนแบบนะครับ ให้นักศึกษานะครับ วางกระดาษลงไปบนโต๊ะนะครับ ไม้ทีนะครับ ไม้ที วาง ด้านบนกระดาษ หัวไม้หัวไม้ทีนะครับ ให้ติดกับขอบโต๊ะ ให้ติดกับขอบโต๊ะนะครับ หลังจากนั้นวางฉาก สามเหลี่ยม นะครับ วางฉาก ให้ขอบฉากด้านหนึ่งติดกับ บรรทัดของไม้ทีนะครับ ส่วนขอบฉากอีกด้านหนึ่งให้ ให้ขนานกับขอบของกระดาษนะครับ เมื่อ เมื่อวางไม้ทีกับฉาก ในลักษณะนี้เรียบร้อยก็ หลังจากนั้นก็ให้ใช้เทปกาวใสนะครับ ติดที่มุม กระดาษทั้งสี่มุม นะครับ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในขั้นตอนการติดกระดาษเขียนแบบ